สวัสดีครับ ผมไพฑูรย์เสถียรภาพอายุธนะครับ เป็น เอ็ม ดี ของบริษัท Majestec Trading ประเทศไทยจำกัดครับ คือตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งอยู่ในโชว์รูมของบริษัท Majestec นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้เป็นมุ้งลวดนิรภัยที่พัฒนาขึ้นสำหรับบ้านที่ตกแต่งสวยๆแล้วเนี่ยไม่อยากได้เหล็กดัดไว้ในบ้าน นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าต่างประเทศเนี่ยพัฒนาตัวนี้ขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันในส่วนของพายุทอร์นาโดนะครับ เพราะประเทศเขาจะมีปัญหาแบบนั้นนะครับ แต่พอ ประยุกต์มาใช้ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมาใช้ในเรื่องของการป้องกันขโมย แต่สิ่งที่มันสำคัญไปกว่านั้นคือมันทำให้บ้านของลูกค้าเนี่ยสวยงามเหมือนเดิมครับ มุ้งลวดนิรภัยของ Majestec เนี่ยต้องบอกว่าเป็น made to order ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถผลิตได้ตามแบบทุกประเภทประตูหน้าต่างของลูกค้านะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยก็คือว่าการติดตั้งเนี่ยสามารถได้กับติดตั้งได้กับวงกบทุกประเภท อย่างแรกเลยก็คือ Majestec เนี่ยได้มีการจดสิทธิบัตรการเข้ากรอบบานระหว่างตะข่ายนิรภัยกับกรอบบานนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า บานจะไม่ถูกถอดออกได้โดยง่ายโดยผู้บุกรุกนะครับ โดยการพับซ่อนสกรูไว้ด้านหลัง นะครับ ถ้าผู้บุกรุกเข้ามาแล้วพยายามจะแกะกรอบบานเพื่อถอดตะข่ายนิรภัยออกเนี่ยจะไม่สามารถหาสกรูที่ยึดบานนั้นเจอ ซึ่งอันนี้เป็นการจดสิทธิบัตรนานาชาตินะครับ แน่นอนครับ Majestec เนี่ยนะครับเป็นมุ้งลวดนิรภัยที่ผ่านการทดสอบนิรภัยสากลจากประเทศออสเตรเลียนะครับคือการทดสอบ เอ เอส ห้าศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ การทดสอบจะเริ่มด้วยกัน สาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือการกรีดนะครับด้วยน้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัมด้วยใบมีดขนาดใหญ่นะครับลงไปที่ตะข่ายนิรภัยนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าบานจะไม่ขาดโดยง่ายนะครับ อย่างที่สองนะครับเขาเรียกว่าเป็น Dynamic Impact Test นะครับก็คือการทุ่มลูกตุ้มที่มีน้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัมซ้ำๆนะครับลงไปบนบานนะครับจะเพื่อให้มั่นใจว่าบานจะไม่หลุดออกจากกรอบนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือเป็น Jemmy Test ก็คือการทดสอบการงัดแงะตามจุดล็อกนะครับแล้วก็กรอบบานนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าบานจะไม่ได้ถูกถอดหรือเปิดออกได้ง่ายจากผู้บุกรุกครับ ระบบล็อกของ Majestec นะครับทุกประเภทบานเนี่ยจะมีระบบล็อกที่เรียกว่า multiple lock นะครับก็คือสามารถมีตัวล็อกได้มากกว่า หนึ่ง จุดนะครับอย่างเป็นกลุ่มบานเลื่อนเนี่ยก็จะเป็นระบบที่เป็นเขี้ยวล็อกนะครับที่อยู่ตรงด้านบนตรงกลางบานแล้วก็ตรงด้านล่างนะครับส่วนถ้าเป็นกลุ่มบานเปิดเนี่ยก็จะเป็น hook lock นะครับซึ่งมีความ ระยะล็อกที่กว้างกว่าแล้วก็แข็งแรงนะครับทั้งตัวบนตัวกลางและตัวล่างนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อให้มั่นใจว่าบานจะมีความแข็งแรงปลอดภัยในขณะที่ล็อกอยู่ ครับผมตาข่ายนิรภัยของ Majestec นะครับผลิตจากสแตนเลสคุณภาพสูงหรือว่าเรียกว่า High Tensile ซึ่งมีความเหนียวนะครับแล้วก็ทอด้วยเครื่องจักรที่พัฒนาพิเศษขึ้นมาเพื่อจะคงค่าความแข็งแรงของตัวตาข่ายนิรภัยไว้นะครับ ส่วนเรื่องของการรับประกันนะครับสินค้าของ Majestec เนี่ยสีกรอบบานแล้วก็สีของตาข่ายนิรภัยเนี่ยรับประกัน สิบ ปีนะครับแล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยรับประกันการใช้งานให้ หนึ่ง ปีครับสีกรอบบานของ Majestec นะครับจะมีให้เลือกทั้งหมด สิบเอ็ด สีนะครับเพื่อให้เข้ากับความต้องการหรือความหลากหลายของกรอบบานกระจกเดิมของลูกค้านะครับส่วนเรื่องของราคานะครับต้องบอกว่า Majestec เนี่ยอาจจะมีราคาที่สูงเมื่อเทียบกับมุ้งลวดหรือว่าเหล็กดัดทั่วไปให้ลูกค้ามองว่ามันเป็นการลงทุนมากกว่าเป็นค่าใช้จ่ายเพราะว่าชีวิตคนในบ้านนะครับทุกคนไม่มีคำว่าถูกหรือแพงครับแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจมุ้งลวดนิรภัย Majestec นะครับสามารถมาแวะชมที่โชว์รูมของเราได้นะครับที่ถนนพัฒนาการ หกสิบ นะครับหรือว่าสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน Facebook Fanpage นะครับ Majestec Thailand